แล้วก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ยะนางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณไพบูลย์เลิศน้ำจิตตรง ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณไพบูลย์เลิศน้ำจิตตรง ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ยะนางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณไพบูลย์เลิศน้ำจิตตรง ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณไพบูลย์เลิศน้ำจิตตรง ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สาธุ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ให้ผู้วายชนครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณไพบูลย์เลิศนามจิตรง ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเถิด ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะกระทำพิธีนะครับฝั่งซ้ายเรือนะครับ